อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัย สู่แดนดิน บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 นี้ แสดงถึงความ เมตตากรุณาของคนเรา หากคนเรามีเมตตากรุณาแก่คนอื่นนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับ หยาดฝนที่ตกลงมา ทำให้ต้นไม้ มีความชุ่มชื้นโดยเฉพาะในฤดูร้อน ที่กำลังขาดแคลนน้ำ เมื่อได้น้ำฝนก็ทำให้เกิดความ ชุ่มชื้นขึ้นมา ใจของคนเราก็เช่นเดียวกัน ใจของคนเราถ้ามีเมตตา มีกรุณาต่อกันนั้น ก็จะเป็นใจที่มีความชุ่มชื้น คิดอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ท่านผู้รู้บอกว่า จิตเหมือนปลา เมตตาเหมือนน้ำ จิตขาดเมตตา เหมือนปลาขาดน้ำ เพราะฉะนั้นจิตใจของคนเรานั้น ต้อง มีเมตตากรุณา ถ้าไม่มีเมตตากรุณาประจำจิตใจนั้น จิตใจก็จะมีความแห้ง จิตใจก็จะมีความ เร่าร้อน แต่ถ้าจิตใจมีเมตตากรุณา ก็จะเป็นจิตใจที่มีความเยือกเย็น มีความสงบ คิดจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ ต่อคนอื่น คำว่าเมตตานั้นแปลว่าความรัก ความปรารถนาดี ปรารถนาจะให้คนอื่นมีความสุข เช่น คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ มีความเมตตากรุณา ต่อลูก ความเมตตาของพ่อของแม่นั้นถือว่าเป็น ตัวอย่างของความเมตตาที่มีความสำคัญ พ่อแม่มีความรักความปรารถนาดีต่อลูกโดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือ ตัวอย่างของเมตตาที่แท้จริง กรุณาคือความสงสาร ปรารถนาจะให้ คนที่ประสบความทุกข์นั้นพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นคุณธรรมทั้งสองประการนี้ ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมที่ เกิด ไปด้วยกัน หวังดีปรารถนาดีอยากจะให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นสังคมที่มีความเมตตากรุณาต่อกันนั้นก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมตตากรุณาเกิดในที่ใด ความคิดแค้น ความอาฆาตพยาบาท ความคิดที่จะทำร้ายกันนั้นก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ เราปลูกเมตตาต้นรักให้แก่กันและกัน โดยเฉพาะ ปลูก ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่คิด เบียดเบียนไม่คิดอาฆาตพยาบาท ถ้าเราสามารถที่ปลูกต้นรักปลูกความรักได้ ในที่ใดก็ตามในที่นั้นก็ไม่ต่างกับ เมืองสวรรค์ แต่ถ้าสถานที่ใดไม่มีเมตตาไม่มีความรัก มีแต่ความเกลียดชังกัน มีอคติต่อกัน มีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สังคมนั้น สถานที่นั้นก็ไม่ต่างกับนรก เพราะฉะนั้น เราอยากให้สังคมของเรานั้น มีความร่มเย็นเป็นสุข เราอยากให้สังคมของเรานั้นไม่ต่างกับเมืองสวรรค์ ก็พยายามทำลายอคติ ต่อกันและกัน พยายามปลูกเมตตา สร้างเมตตาความรัก ความปรารถนาดี ต่อผู้อื่น ถ้าเรามีความเมตตามีความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นแล้ว ความคิดที่จะเบียดเบียน ทั้งด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจก็ไม่เกิดขึ้น ตรงกันข้าม คอยคิดที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้เขานั้นพ้นจากความทุกข์ ให้เขาประสบความสำเร็จ เราก็ได้ความสุขใจ ได้ความปลาบปลื้มใจ นี่คือผลที่เกิดจากการปลูกเมตตาความรัก ความปรารถนาดีต่อกัน เพราะฉะนั้นขอให้เรามีเมตตาต่อกันบ้านเมืองก็จะมีความสงบสุข ขอเจริญพร